อีเลสอยู่ข้างบน ตายไส้เหี้ย
สองคนสองคนหนึ่งสองคนหนึ่ง
อุ้ย
Last player standing.
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
สู้ได้บ้า
พี่กายเหรอเอลพี่กายเหรอ
เซนยังอยู่
ดูขวาอยู่
ระวังแอปเบอร์รี่
เวรกรรมของมึง
ระวังแอปเบอร์รี่
แบบไหน
หลังหลัง
ว้ายพี่
เฮ้ยมันไปเหี้ย
ช่วยด้วย พี่เกด
เว้ยเว้ย
เฮ้ย
เจโก้กับเจ
เฮ้ย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายดอกแหละ
เฮ้ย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 
มีคนอยู่กันหลัง
กระดาษหนึ่งกระดาษหนึ่ง
สองตัวสองตัวหลัง
ปีปีดูหลังให้หน่อย
สองตัวหลังเตตัวเดียว หันมา
พี่เกดพี่เกดหลังเยอะมาก
หันมามองบ้านคนนึงบ้านสองตัว
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่เกดสว่างพี่เกดสว่าง
อุ้ยเราได้นั่นสี่ แอบเลยเดี๋ยวฉันแอบจุ๊บฉันแอบจุ๊บเองแอบไป
ไซเฟอร์ชอบตอแหล
กูบอกว่าอะไร
พี่มันเข้าเลยเข้ามันเข้ามาซีเข้ามาซี
ขอปืนได้ปะ
ช่วยด้วย
มาแล้วค่ะจังหวะนี้
มีคนในกระดาษไหมมีคนในกระดาษไหม อ่ะพี่ระวัง กลาง
ประจันบาน
ไซเฟอร์อยู่นะ
โอ้เย่
ไปเลยปีแกทำได้บังกูอีก
โอ้ย ทำไมอ่ะ
นี่นี่มีคนอยู่ทางบีจ้าเนาะ ปีมึงอีกแล้ว
อะไรอะไรกูไปอยู่
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เละ พัง
ใช่ไหมตอนพุ่งอ่ะ
ไม่ต้อง ถ้าปล่อยไปแล้วมันจะ
ติดเครียด
กดสี่รอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เห็นไหมพี่เห็นปะพี่เห็นปะ
เลน่าร้อยสาม
โอ้โอ้โหปี
อะไรเรียกกูตลอดเลย
ไม่แล้วเมื่อกี้มันยืนอยู่กับกูแทนที่จะมายิง
นี่นี่นี่ตรงนี้
ไม่เห็นในมุมมุมกล้องกูละ
มันโดนกูตันทั้งหมดอ่ะ กูตันไปสามคนอ่ะ อินดี้หันซ้ายหนีไปไหนเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็น
อุตส่าห์ช่วย
เรียกกูตลอด
จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีปี
ไม่อยู่แถวนั้นหรอก
ชี้โดนมาแล้วโซว่า
เซน
ไปบีนะบีเต็มเลยนะสองคนสองคนคิวจอยกับเลน่า
ไปเบียนะด้วย
อ๋อ
ขอคำก่อน
ระวังมิดระวังมิด โอ้ยโดนไหม
ห้าสิบสองนี่หัว
บีมหกสี่
นี่
อะไรอ่ะ
มีนะมีนะ
ซิส
มีนะเตรียมเลยตาล
อุ้ย
ซิสเตอร์
เตรียมเลยแพม
ซิสซิสซิส
แพมมันอยู่นี่วิ่งสวนสวนกระแสข้างหลังอ้อม คุณอ้อมเลยอ่ะ
เรียกกูอีกกูอยู่ตั้งไกล
ตัวไม่อยู่ ตัวไม่อยู่แต่
อุ้ย
เป็นอะไรกันเลยไม่หยุดเลยอะ
แกออกแกออกทาง
มันเป็นคุณสมบัติ
พี่แก้ได้พี่แก้ได้
คุณสมบัติ
อ้าวพี่ไม่ต้องพี่
โอ้ยทำไมไม่นัดกัน
อุ้ยอุ้ยได้ตัวหนึ่ง
Ultimate Bird Water Shoot
ใจเย็นใจเย็น
อีปีอีปี
จริงอ่ะพาไป
อีปีเลย อันนี้ไม่ไม่ใช่แค่กูละที่มีปัญหา
ครอบหน้ากู
มึง
มันหนัก
กูเห็น
ไม่
กูถ่ายทอดสดอยู่หืม
คือกูกะว่า
โอ้ยอีเลน่าเนี่ย
ในหน้าติคือกูกะว่ากูอะตายแน่ๆแต่
โมกำลังจะตายค่ะอ๋อคิวจิอยู่กับพี่เลย
นี่ไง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 
มีสโมก
หกสิบสองคิวจีหกสอง
อุ้ย
วาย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 
เรา
อีที่นั่นมีของ
โอ้
เสียงเสียงตลอด
แล้วพวกคุณทำอะไรกันอยู่กู
ขอฮิวได้ไหม
โอ้ยช่วยด้วยข้างบน
ฉันได้ฮิวแล้ว
ข้างบนอยู่ ข้างบนหัวแกตาล ข้างบนหัวแกม่วงเลย
ฉันฉันเห็นฉันเห็นอยู่
แกได้
มันเสร็จแล้ว
ปังเฮ้ย
แพ้เป็น
ตอแหลตอแหลไง
เอโบ
ตอแหลอะไร
เอโบ
เฮ้ยโคตร
โคตร
โอ้มันมองไม่เห็นก็อย่าเพิ่งวอไอ้เหี้ยอื่นน่าดู
โคตรอะไร
ยืนวอหลังม่าน
แบบสะบัดเมาส์แบบปังอ่ะสะบัดเมาส์แบบ
มันก็เป็นแนวตั้งก็ได้
แบบ
พูดให้ชื่นใจหน่อย
โคตรเชี่ยเลย
แนวตั้งอ่ะเนี่ย
ยังไงล่ะทีนี้
ฉันเหลือเลือดสอง
โอ้ย
พี่เติมเลือดแล้ว
สไปตกข้างบน ข้างบนมีสเปกเตอร์
ยืนจะ
ตัน ข้างบนมีสเปกเตอร์นะไปตุบดิ
ขอโดนก่อนขอโดนก่อน
แล้วมันยังไงล่ะทีนี้
ซีทีสองตัวซีทีสองตัว
อุ้ยร้อยแปดกับร้อยหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าบิม
ย
โซว่าบิมเจ็บร้อยแปดร้อยหนึ่ง
ฉันต้องทำอะไรอ่ะ ฉันทำไม่เป็นอ่ะ ไม่มีปืนอ่ะ ไปละ
โซว่าบิมเจ็บ
ไอ้เคียนี่ก็ชอบยืนบนนั้นจังเลยแก่เอ้ย
โอ้โห
มันเดอะคันบิกินแล้ว
ทีทีเลยนะ
โซว่าอยู่หลัง
อุ้ยข้างๆทำไม
มีคนมาเสย
แล้วนี่ต้องทำยังไงอ่ะ
อันติใส่ตัวเองดิ
เพิ่งหันหน้าเสร็จ
อู้ร้อยสี่เลยนะ
เต็มเลย
ทำได้ทำได้สามารถ
ว้าย
เฮ้ย
ติดเป้งค่ะ
โหแล้วปืนกู
ไอ้ที่น่าใช้มีดฟัน
One enemy remaining.
โอ้ยเบคคะกูปิดกูปิดรูมึงดูสิ
ปิดรู
มึงดูน้ำแข็งกูสิอะไรทีนี้ไม่มีใครแข็งหีมาดูดิ
เสียวเหรอจังหวะเสียว
ไงนะ
มีแต่ยายภาพไม่ชัดเจนไปละดอกทองไปไหนไปไหนวางก่อน
โอ้ยฉัน
ไม่โดนไม่โดนมาแล้วตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาข้างฉันมา
อุ้ยดิ้งดิ้งดิ้ง
One enemy remaining.
เจ็บเจ็บพี่เกตเออเออ
อีกไกลแค่ไหนนั่นไงนั่นไง
กูเกาตาอยู่พี่เกต
เกาตา
มันคือปล่อยเมาส์อยู่เนี่ยถ้าเป็นตัวละครอะไรที่มึงชอบทำอ่ะที่ชอบแต่งเรื่องเองอ่ะ
ประโยคไม่ดีเลย
ถ้าใครเหรอ
ประโยคไม่ดีเลยชอบแต่งเรื่องเอง
ไม่แบบแต่งเนื้อเรื่องแบบแต่งกลอน
โอ้ยตรงนี้
อ่ะเฮ้ยมึงเชื่อไหมว่ามันมีสักคนหนึ่งที่จะต้องแฝงมา
อ๋อตัดหน้า
โอ้
เฮ้ยตาล
อยู่นี่ ดูน้ำแข็งกูดิ
แล้วคือพี่เกตตกใจแบบเฮ้ยเฮ้ย
ดูน้ำแข็งกูดิ
เฮ้ย
โอ้ยเริ่มเปลี่ยนเป็น
อุตส่าห์ชะโงกหน้า
จริงมันตัวเล็กจัง
ข้างบนมีเลย
ไม่กล้าเกาเลยอะ
กาเกาทอล์ก
อยู่นั่นหมดเลยปะแจ้งทีตามตามไม่ว่างทราบละทราบละก็ขอเกาเกาหัวไว้หน่อยคันหัว
One enemy remaining.
บิดาแห่งความคัน
Nice.
คันนู่นคันนี่หมดเลย
มันพอมันพอมันนี่นี่นะมันเป็นไงคันหูคันหน้าเมื่อกี้ก็คันหน้าดีไม่เกาโซว่าเลย
เกมคันหน้า มันแก้วไม่เคยลืมอ้าวลืมซื้อสโมกลืมซื้อทุกอย่างเลยขอโทษนะ
ลืมยังสรุปกูยับยั้งความพิบัตินี้
อุ้ยมึงยิงเจ็ตไม่ตาย
กูจริงตายแล้วเบสพี่วางสิ
Spike down. C.
ไม่เป็นไรพี่สาวไอ้เฮียกดอันติไม่มี
ก็มั่นใจเอ้ยข้างหน้าไม่เห็นเหรอด้าทำอะไรอ่ะ
ขำอยู่ พี่ สาว เด็กต้องตายตายไปที่จะเอาปืน
อุ้ยตาลตาลมันเจ็บแล้วมันเจ็บ มันเจ็บ มันเจ็บ
โอ้
มึง กูก็เจ็บ
มันเจ็บกูก็เจ็บ
โอ้โห
เอ้า
สาวน้อยคนเก่งเลย
มั่นใจเลยแก
เพื่อนเซฟฉันเต็ม
มีจริงมีจริงอ๋ออยู่ในความสงบ อยู่ในความสงบหน่อย
มีวิ่งตรงนี้ หน้าน้ำไนจีเรีย
บนหัวพี่เกต
ทำไมยิงไม่ได้เลยอ่ะ
ขอฉันขอใช้ชีวิตชี้
ตายไปเก็บปืน
กูสควีปืน
กูสกิลอะ
พี่มันเดิน
มันหายไปไหนแล้ว
หนักกับกู
ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยเดินอยู่เดินอยู่
ไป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  บนหัวคุณลงแล้วลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ยังอยู่ข้างล่างแล้ว ยังอยู่ที่เดิม
ยังอยู่ข้างล่างแล้ว
แกวิ่งเข้าไปยิงเลย
โอ้ยอีเหี้ยเอ้ยทีละคนสิ
แล้วเมื่อกี้ฉันเดินแล้วพี่เกดก็เดินบังเป็นคู่ขนาน
เมื่อกี้กระสุนเต็มตัวเลย
บนหัวพี่เกด
เดินไปรับกระสุนใครบ้างก็ไม่รู้ รอดมาได้ไงก็ไม่รู้
แบบเดินไปซ้ายก็เดินไปซ้ายเป็นแบบทางคู่ขนานแล้วแบบโหกูกูเห็นตะหลังพี่เกดอะเอ้ยมันอยู่มันอยู่กลางมันอยู่มิดอยู่มิดเลย
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้มันเปิดรถเข็นอยู่
จริงเหรอว้าย จริง เอาเลยเบคตบมันทั้งหมด
สั่นคอขึ้นหัว เด็กตื่นตื่นตื่นชดใช้กรรมก่อนชดใช้กรรมก่อนมึงไปเก็บปืนหน้าประตูเลยเบค
อุ้ยอุ้ยไม่ฟรีนะ
เลยพี่สาว อุ้ยแปดสิบเจ็ดเจ็ดแปดสิบ
อ้าวตาล ตรงนี้ มึงมันย้ายนะเอาจริง
อ้าวเสียแล้วเหรอ เก่งมาก
ใช่มันกำลังเดินไปแล้ว
โอ้ยปืนที่อะไรอ่ะ
Last player standing.
พี่ถ้ามันเข้ากาลาดอีกเราขึ้น stage แล้วเราแฟงมันดีกว่า
เสียงใครวิ่ง
ได้ยินกันใช่ปะ
yes โอ้โห
พี่เกมเนี่ยลงมาสิเขายิงทะลุ หยุดหยุดฉันเองฉันเอง
Spike down A.
คอยปรับปรามหรือเอาไปไหนอะ
อ้าว
อย่าทอดทิ้งกัน เอาอีกเอาอีก
อุ้ยใครอีกแล้ว
ไม่มันอีกอะ step เดิมเลยพี่เกดเตรียมยิงเช็คเลย มองมองแต่นอนมองหน่อย อย่าโผล่นะอย่าโผล่
ตลอดก็
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มึงตรงเนี้ยแหละ
มึง มึง
เออ
โอ้
Last player standing.
บิมโลเบก
One enemy remaining.
มึงปืนพกเพื่อเพื่อพี่ มันโลมันโล
เลยนะตันนะ
มันร้อยยี่สิบเบก
thirty seconds left.
มึงก็ใช้ปืนนั่นสิ
ได้
เนี่ยเนี่ย
ไปเสิร์ฟซูกิชิสายพาน
มันหนี
One enemy remaining. thirty seconds left.
อย่าเพิ่งตายดอกโอ้โหปืน
จ้าเอค่ะ
ฟันสิ
อ้าวหายไปละอุ้ยวางบี
มัน วางบีวางบี
วางอยู่ข้างใน
Spike planted.
ข้างนอกเลยข้างนอกพี่เกต
ข้างบนเหรอ
เมื่อไหร่
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละที่รับตาคนชัดเลยเกมยิงเช็คก่อนบีมิดกะละเบคอย่าเพิ่งมาสิ
มาเลยจะตายหรอกเห็นไหม
ไอ้เจ็ดไม่ชอบหรอกพี่
ตาล
เห็นไหมล่ะตาย
มันเป็นไปได้ยังไง
ถูกฉกลูกชิ้นโตแล้วไม่น้อง
เป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะอะไรแบบ
นี่เนี่ยเสียงเรียกอะหันมาแล้วตัวกระเด็นไปแล้ว เสียงสุดท้ายอะ
ศพปลิวอะไรไม่มีใครดูซีเลยนี่
มุมนั้นมันมุมอา
ไอเบคเบคทำอะไรอ่ะ บาปกรรม
thirty seconds left.
เอาเอพูด
เบคเบค
ซี ดี เอ
ตั้งสติหน่อยทีนี่เดินลอยหน้าไปทุกที่มึงศพต่อไปเบค
พี่เกตคนข้างเลยศพต่อไปเอจริงๆกูทลายอยู่ตั้งนานไม่มีใครมา
พี่พี่เกตทีนี้ทีนี้เราปิดแต่เราไม่ยืนอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อันแน่อันแน่แม่แม่
ฟาดโม
ผี
ผีแมว
บอกแล้วว่าฟาดโมนั่นไงนั่นไง
ใน
อะไรนะพี่
ความลับนางฟ้าเลิศมาก
เออนี่แหละ
อ๋อพี่ไปบอกมันไปบอกมันเจอจริงยีนี่หลอนแฮป
Last player standing.
ปึ้ง อุ้ยไปไหน พี่เกดมันมีบักกี้นะ
สตี
เสิร์ฟพี่กูหน่อยเถอะ ฮะ ใต้ตีนใต้ตีน ใต้มือ ใครกิน
ขำขนาดนั้นอะ
เด็ก
เขาหายไปแล้วเขาหายไปแล้วอ่ะ
ใครไปไหน วิ่ง
มาเร็วตาล จ้า
ขี้แตก